สวัสดีครับ วันนี้ร้านก้องโซล่าเซลล์นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ มาติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับ ที่อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บ่อนี้น้ำไม่พอนะครับ นี่ครับ คุณผู้ชมดูน้ำนะครับ แดง <laughs> ออกเหลืองและแดงนะครับ เมื่อกี้นี่ดำปึ๊ดเลยนะครับ ขึ้นมานะครับ บ่อนี้ก็เป็น อาจจะเป่าบ่อไม่สะอาดนะครับ นี่ครับ เป็นการเป่าบ่อไม่สะอาด เป็นบ่อ 6 นิ้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราสูบน้ำทิ้งอยู่นะครับ ยังเอาขึ้นแท้งไม่ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ขึ้นแท้งสูงประมาณ 6 เมตรนะครับ นี่ครับ น้ำขาดอีกแล้วนะครับ เนี่ยมาแล้วขาดนะครับ นี่ขาดนะครับ ตอนนี้ขาด นี่ครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ ท่านที่ เจาะบ่อบาดาลแล้วเนี่ยครับ เจาะไม่ถึงน้ำนะครับ หรือว่าเจาะต่ำกว่าสเปคนะครับ บ่อ 6 นิ้วก็จริงนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นบ่อ 6 นิ้วนะครับ แต่ว่า คนเจาะบาดาลบอกว่าได้น้ำนะครับ แต่พอเราเอาซับเมิร์สนะครับ ประมาณ 1 แรงนะครับ ตัวนี้ท่อสูบประมาณแค่นิ้ว 2 เองนะครับ นิ้ว 2 ยังไหลไม่ทันนะครับ อันนี้ต้องเอาเวลาแนะนำลูกค้านิดนึงนะครับ เวลาท่านเจาะบ่อเสร็จปุ๊บ ต้องให้คนที่เจาะบ่อบาดาลเนี่ย ที่เขามารับจ้างเจาะบ่อบาดาลเนี่ย เอาซับเมิร์สไฟฟ้านะครับ หย่อนนะครับ เอาซับเมิร์สไฟฟ้าหย่อนลงดู แล้วก็ให้เขาสูบดูนะครับ ให้เขาสูบน้ำดูนะครับ เนี่ย ให้สูบเอาซับเมิร์สลงในบ่อลึกๆ แล้วก็สูบดูนะครับ ว่ามันได้น้ำชั่วโมงละกี่ลิตรนะครับ เนี่ยครับ มาอีกแล้วนะครับ เนี่ย ให้เขาสูบดูว่าได้น้ำชั่วโมงหนึ่งเนี่ยประมาณกี่ลิตรนะครับ ถึงจะมั่นใจได้นะครับ สูบทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นบ่อใหม่นะครับ ท่านจะมั่นใจได้นะครับ ว่าบ่อของท่านเนี่ยมีน้ำจริงหรือไม่มีนะครับ ท่านจะได้ไม่เสียโอกาส ในการ สูบน้ำทำการเกษตรนะครับ เนี่ยอย่างบ่อนี้น้ำขาดนะครับ เนี่ยรอดูนิดเดียวนะครับ อีกสักครู่มันก็จะขาดอีกนะครับ นะครับ ขาดแล้วครับ ตอนนี้ครับ เนี่ย บ่อนี้ได้น้ำชั่วโมงหนึ่งไม่เกิน 1,000 ลิตรนะครับ หรือว่า 1,500 ลิตรเท่านั้นนะครับ คนเจาะเขาก็จะบอกว่าได้ 4,000 5,000 8,000 10,000 ลิตรต่อชั่วโมง ที่จริงไม่ใช่นะครับ บ่อนี้จะได้ไม่เกิน 1,500 ลิตรนะครับ ต่อชั่วโมงนะครับ เนี่ยขาดด้วยนะครับ นี่ท่านผู้ชมต้องระวังให้ดีนะครับ เวลาเจาะบ่อบาดาลเนี่ย ท่านอาจจะไปนั่งชมตอนเขาเจาะนะครับ มันจะมีน้ำพุ่งขึ้นมานะครับ เวลาเขาเจาะมันจะมีน้ำพุ่งขึ้นมา เวลาเขาเจาะลมเจาะแอร์อย่างเงี้ย มันจะมีน้ำที่ดัน สู้สู้ขึ้นมานะครับ จากปากบ่อ อันนี้คุณผู้ชมอย่าไปมั่นใจกับการที่มันพุ่งสู้สู้ขึ้นมานะครับ ให้มั่นใจกับการที่เราเอา submerse นะครับ เอา submerse หย่อนลงไปในบ่อนะครับ อย่างน้อยก็ต้องเกินครึ่ง สมมุติว่าท่านเจาะ 50 เมตร ท่านต้องหย่อนไม่ต่ำกว่า 32 เมตรนะครับ เพื่อดูน้ำที่มันพุ่งออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็สูบทิ้งไว้ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ท่านถึงจะมั่นใจได้ว่าน้ำเนี่ยใช้ได้จริงใช้ได้แน่นอนนะครับ ท่านถึงจ่ายตังค์คนที่เขามาเจาะบ่อบาดาลนะครับเนี่ยขาดอีกแล้วนะครับเนี่ย นี่คือคนที่ เจาะนะครับ เจ้าของเนี่ยก็เสียตังค์เปล่าไปนะครับ เวลาบอก คนเจาะมาแก้ก็จะลำบากนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวขาดแบบนี้นะครับ เนี่ย เจ้าของนาก็บอกว่าน้ำมันพุ่งแรงอยู่ตอนเขาเจาะนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นการแค่เขาเป่าลมลงไปแล้วน้ำมันพุ่งขึ้นมาสู้สู้เนี่ย อันนั้นมั่นใจไม่ได้นะครับ ต้องสูบดูเวลา ว่ามันขาดไม่ขาดเนี่ยน้ำขาดนะครับเนี่ย รอนิดนึงเดี๋ยวมันก็มานะครับ แต่ว่ามันก็ไม่พอสำหรับการใช้การเกษตรทั่วไปหรือว่า ใช้ตามเรือกสวนไร่นา อันนี้ก็ เป็นการแนะนำให้ความรู้นะครับ คุณผู้ชมที่คิดจะเจาะบ่อบาดาลแล้วก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ท่านต้องมีความรู้เบื้องต้นตัวนี้นะครับ เจาะแล้วต้องสูบดูนะครับ ท่านถึง จะจ่ายตังค์คนที่เจาะบ่อบาดาลได้นะครับ อันนี้ก็ ดูไว้เป็นวิทยาทานนะครับ ให้กับคุณผู้ชมที่คิดจะเจาะบ่อบาดาลเพื่อใช้ในภาคการเกษตรนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามทาง YouTube วันนี้ร้านก้องโซลาร์เซลล์กาฬสินธุ์นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดถูกใจกดติดตามนะครับ วันนี้ ก็มีปัญหาอะไรก็โทรปรึกษาร้านก้องโซลาร์เซลล์ได้นะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเอาไว้นะครับ 0849522581 นะครับ 0956459192 นะครับ วันนี้ยินดีที่ ได้บอกเล่านะครับ สู่กันฟังนะครับว่า ในการเจาะบาดาลต้องทำยังไงนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม วิดีโอของร้านก้องด้วยดีเสมอมานะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ